วันนี้งานรับจ้าง ครั้งแรกนะครับก็มาปรับผานไถ อัดจระบีรอบคัน เมื่อวาน ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ มาเก็บงานส่วนที่เหลือ อีกประมาณไร่หนึ่ง ประมาณไร่สองไร่ นะครับ งานได้ครับ งานแรก7 ไร่ คูโบต้า418นะครับ ก็เรียนรู้ครับ เรียนรู้ การตั้งผานไถความลึกความตื้น ระดับ หินนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ เพราะว่า หญ้าก็รกมาก หญ้ารกเกิน เริ่มงานกันเลยครับ ครับ เวลา แล่นกับแล่นให้ตรงร่องนะครับร่อง ไถ ใบมีด ซ้ายสุดนะครับ มันจะเป็นร่องให้ มันจะปาดเป็นร่องให้ ครับ มาเบิ่งผลงาน ไถไปได้ หาเป็น10 แถว มาเบิ่งผลงานปรับผาน รอบนี้ก็ภูมิถือว่า โอเคครับ เข้าล็อกเข้าร้อย นะครับ ปรับผานได้ตรงศูนย์รถบ่ดึงเอียง แล้วก็ <coughs> ก้อนดินเสมอนะครับ เวลาเขาวิ่งเขาก็วิ่งตามมันคล้องนี่ก่อนนะครับ วิ่งยาวไป นะครับ ปรับผานได้ มาตรฐาน ได้ที่เขาพอใจแล้ว ระดับกับลง ระดับศูนย์เลยครับ ระดับผ่านใบผ่าน บุกเบิก พวนน้ำนะครับ งานเข้าครับ L418 เติมน้ำมันผิดแกลลอนครับ แต่ดีที่ยังไถ งาน8 ไร่นะครับไถเสร็จแล้ว แต่จะมาตัดหญ้าแล้ว ถือแกลลอนเบนซิน มาเติมน้ำมัน ชีวิตเปลี่ยนครับโทรหาช่างคูโบต้านะครับแนะนำละ ให้ถอดสายน้ำมันนะครับ เอาน้ำมันออกให้หมดแล้วก็ล้างถังก่อนนะครับ ล้างถังเสร็จแล้วก็ล้างกองนะครับ จะมีกองตัวเล็ก กองพลาสติกแล้วก็กอง ตัวใหญ่นะครับกองเป็นเลส2กองก็ล้างด้วย น้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันดีเซลซื้อมาพอดีครับ ซื้อมา200ก็จะล้าง ถังแล้วก็คงจะเรียบร้อยดีนะครับ ประสบการณ์นะครับงานเข้า พี่น้องที่เป็นใช้รถไถนะครับก็คงจะเจอเหมือนกัน หลงหลงลืมลืมนะครับอายุยังไม่มากก็ หลงหลงลืมลืมแล้วแต่ว่าดีก็ปรับอีกนิดนึง
ล็อกที่สองที่
ล็อกที่3ก็ลงตัว ไล่ระดับดินไล่ก้อน แล้วก็ทำร่องน้ำให้ ป้าแล้วครับ ที่ดินก็อนาคตปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับหญ้าแพงโกล่า เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ครับ ที่ดินบรรพบุรุษนะครับ ที่ แบ่งให้พี่ให้น้องเรียบร้อยแล้วแต่ว่า เราก็อยากจะช่วยอยากจะพัฒนาครับ ก็แนะนำป้าไปละ ขอบคุณครับ เอาน้ำมันออกแล้วนะครับโอ้ถือว่า น้ำมันที่ระดับใต้ขีดแดงเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะยังเยอะนะครับ อันนี้ไอ้ขีดมันใต้ขีดแดงแล้วแต่ว่าผมนึกว่ามันจะเหลือไม่มากก็เหลือเยอะอยู่ครับ เหลือเยอะอยู่แต่ว่าก็ดีที่เราเติมไปนิดเดียว ก็ยังโชคดีแสดงว่าส่วนผสมอัตราส่วนมันก็ ยังไม่ได้เจือจางอะไรมากแต่ก็ความปลอดภัยไว้ก่อนแล้วครับ ล้างแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ นี่คือสายน้ำมันจากถังนะครับ สายน้ำมันจากถังออกมาละ โอ้น้ำมัน หลายเท่าไหร่นะ หลายเติบเลยน้ำมัน เปิดฝาถัง เปิดฝาเครื่อง เดี๋ยวนี่นะ หมดแล้วครับ ยังเปิดฝาเครื่องไม่เป็น เปิดฝาเครื่องแล้วครับ ดึงสลักนิดนึงนะครับ นี่แหละครับมือใหม่ ถ้าไม่ได้ลงมือทำแล้วมัน ก็ทำไม่เป็นนะครับ น้ำมันหมดแล้วครับน่าจะประมาณ เกือบ20 ลิตร เยอะมาก ล้างถังก่อนนะครับ น้ำมันน่าจะออกแล้วครับล้างถังอันดับแรกล้างถังครับ เทน้ำมันเข้าไปใน ระดับที่ กะเกณฑ์เอานะครับ อัตราส่วนที่มันจะ ล้างออก ถอดกรองดักออกนะครับ ถอดน็อตคลายมาเลย ถอดออกมาแล้วก็มาคลาย กรองดักก็ไม่มีอะไรมากครับมีลูกยางสีแดงแล้วก็ลูกยางดำแล้วก็เป็นกระบอกไว้ดัก สิ่งเจือปนในน้ำมันนะครับ ล้างก็คงจะนิดนึงนะครับ กองโซล่าครับเอาออกมาแล้ว ล้างอีกกองโซล่านะครับเทออกให้หมด น่าจะไม่ เจือปนถึงนี้ แล้วก็เทน้ำมันล้าง อีกนิดนึงก็คงไม่เยอะนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือไล่ลมนะครับ เดี๋ยวไล่ลมอีกทีนึงนะครับ ไล่ลมอีกทีนึงก็คงจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยชมต่อไป เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือไล่ลมนะครับ ไล่ลมบน ก็จะอยู่ข้างบนนะครับสองเครื่อง คลายออก จน เครื่องทำงานปกติแล้วก็หมุนเข้าครับ ก็ถือว่า น่าจะปกตินะครับ น่าจะปกติแล้ว ภารกิจ ไถนาเสร็จแล้วก็มา ขุดคลองน้ำนะครับ ขุดคลองน้ำเพื่อ ระบายจากแปลงตรงกลางนะครับที่มัน ภารกิจ ช่วงบ่ายนะครับ ก็มานี่แหละครับพี่น้อง มาขุดคลองระบายน้ำนะครับคลองระบายน้ำเพื่อให้มันลงบ่อนะครับบ่อปลาดุก เพื่อไม่ให้มันเอ่อล้นนะครับท่วม จากล็อกตรงกลางนะครับที่จะปลูกหญ้า อีกแปลงหนึ่งนะครับ ส่วนคันคูก็จะลงมะพร้าวนะครับ ยังไม่ได้ลง แต่ว่าพ่อก็มาปลูกมะละกออะไรไว้เต็มแล้ว